เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Roblox Map Build A Boat For Treasure นะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูผลงานกันอีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นผลงานอะไรนะครับผมซึ่งผลงานครั้งนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านของน้องรง พี เค นะครับผมคนขวามือทางนี้เลยนะครับผมซึ่งก็ผมจะไปดูนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับว่าเจ้าผลงานตัวนี้มันจะเป็นตัวอะไรนะครับทุกคนนะไปสาม สอง หนึ่งโอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยจัดแค่นี่นี่เพิ่งเห็นเลยนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย สุดยอดนะครับ โห ทุกคน นี่โอ้โหขยันสร้างจัดๆเลยนะครับผมนี่ก็คือเจ้า เอ็ม เอฟ เอส สาม Type สาม Kiryu นะครับทุกคนนะโอ้โห นี่คือผมยังไม่เห็นผลงานของน้องเขานะครับนี่คือมาเห็นพร้อมกับทุกคนเลยนะครับผมซึ่งโอ้โหเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็โอ้โหนี่สร้างจากกี่บล็อกวะเนี่ยโอ้โหขนาดนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าคิริวนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาดูกันที่ตัวผลงานก่อนนะครับผมนะโอ้โหนี่คือหน้าตาของมันนะครับผม ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คือส่วนหัวนะครับแล้วก็ตรงนี้มีปืนด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยมีธงชาติไทยด้วยนะครับผมนี่ผลงานจากคนไทยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางด้านของตัวโมเดลนะครับผมมีแขนมีขาครบเลยนะโอ้โหอันนี้คือ detail ดีจัดอะดูดิ สวยมากอะนะครับผมผมลองว้าวเลยที่ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกพร้อมกับทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็มีปืนที่แขนแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีหางด้วยนะตรงนู้นเลยนะโอ้โหแต่ประเด็นคือตัวใหญ่จัดอะทุกคนตัวใหญ่มากอะ เออดูดินี่คือคิริวนะ โอ้โห เป็นคิริวน่าจะเป็นคิริวภาค สองพันสอง นะทุกคนนะ เออดูดิโอ้โหแบบตัวใหญ่จัดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันมี detail อะไรอีกบ้างนะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอ่ะเป็นห้องควบคุมเหรอน่าจะเป็นห้องควบคุมนะครับผมเดี๋ยวผมให้น้องเขาลองโชว์ดูดีกว่านะครับว่าตัวนี้มันโชว์อะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมพิมพ์บอกเขาก่อนนะครับผมมันพิมพ์อะไรได้บ้างเนาะดูสิเฮ้ยมันโชว์อะไรได้บ้างนะครับผมนะโอ้โหนี่ทุกคนดูคิริวนี่คือหน้าตาของมันนะครับผม โอ้โหตรงนี้มีอะไรมีปืนแล้วก็โอ้โหมีตรงนั้นคือหน้าอกนะครับผมที่ยิง Absolute Zero แน่นอนตัวนี้โอ้โหแล้วก็อุ้ยนี่อะไร เปิดมา มีการเออนี่เขาเลยเป็นห้องบังคับการหรือมั้งผมว่าคู่เท่จัดเราไปดูข้างในกันดูไหม อ่านี่ นี่คือเอฟเฟกต์นะครับผมมันสามารถที่จะอ้าปากได้นะครับ ก็คือเป็นท่าคำรามนะครับแล้วก็ขยับแขนอย่างนี้ได้นะครับโอ้โหขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะ โอ้โห แล้วก็มีอีกไหมเฮ้ยแล้วก็มียิง missile โอ้ยแล้วก็โอ้ยมี dropkick ด้วยนะครับผมธรรมดาที่ไหนละเนี่ยสุดจัดนะครับผมโอ้โหโอ้โหดูดูห้องทดลองเขาโคตรใหญ่อ่ะดูดิตัวโคตรใหญ่เลยนะครับทุกคนถือว่าตัวใหญ่มากนะครับผมแล้วก็นี่คืออ่าเป็นลูกเล่นของมันนะครับผมขยับแขนแบบนี้ได้นะครับผมแกว่งแขนแกว่งแขนไปมาครับโอ้โหแล้วก็ยิงระเบิดครับผมยิงระเบิดยิง missile จากโอ้โหแล้วก็ปืนสามารถที่จะขยับแบบนี้ได้ด้วยนะครับขึ้นลงเลยนะครับผมนี่โอ้โห คิริวนะสวยจัดนะครับผมโอ้โห detail ดีมากนะครับโอ้โหผมชอบเลยนะเนี่ยเออเห็นแล้วนึกถึงความแบบความคิดสร้างสรรค์นะครับผมแล้วก็มีธงชาติไทยอยู่ด้วยแล้วก็หางรู้สึกว่าจะเป็นอ่ามีลูกเล่นด้วยมั้งนั่นน่ะแต่ว่าก็ตามภาษาของ Build a Boat นะโอ้โหนี่ถ้ามี Absolute Zero ตรงกลางด้วยก็ดีเลยนะเนี่ยโอ้เอาปืนหลุดเอาปืนหลุดเอาปืนหลุดเอาเอาเอาปืนหลุดปืนหลุดหรือว่าถอดนั่นน่ะถอดใช่ปะ โหแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถไปใช้ตอนผ่านด่านได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ล้มไปแล้วนะครับถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ว้าวเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยโอ้โห มีอีกไหมโอ้โห เฮ้ยแล้วก็มียิงยิงลำแสงด้วยเหรอ ยิงลำแสงด้วยเมื่อกี้สีเหลืองๆนะครับผมออกจากปากโห แต่ว่าตัวใหญ่เกินนะครับผมไม่รู้ว่าจะเล่นผ่านหรือเปล่าเนี่ยด่านแต่ว่า ตัวใหญ่อย่างนี้ก็ถือว่ากินขาดนะครับแล้วก็รายละเอียด detail ดีมากๆนะครับผมนี่ถือว่าขยันนะเนี่ยเฮ้ยเปิดหน้าอกได้ด้วยยิง Absolute Zero ได้ปะเนี่ย เฮ้ยเปิดหน้าอกได้ด้วยนะครับทุกคนแสดงว่าสามารถที่จะยิง Absolute Zero ได้แน่นอนนะครับผมตรงหน้าอกตรงนี้เลยนะครับผมแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ชิ้นส่วนนะครับผมก็กระจัดกระจายไปแต่ละที่กันหมดแล้วนะครับผมโอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะก็ถือว่าตัวนี้นะครับผมโคตรว้าวเลยนะครับผมนะสำหรับเกม Roblox map Build a Boat ตัวนี้นะครับผมจากน้องโรง พี เค นะครับผมนะก็ใครมีตัวอะไรที่สามารถที่จะมาโชว์แบบนี้ได้ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผมใน Discord หรือว่าในแฟนเพจนะครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิปกันนั่นเองนะครับทุกคนนะก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผลงานจากน้องลง พี เค นะโอ้โหยิงได้ด้วยจากหน้าอกโอ้โหดีจัดนะครับผมถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคิริวตัวนี้นะครับผมนะโอ้โหแต่ว่ามีแบบ Gatling ด้วยอ่ะเออนะครับแต่ว่ามันอาจจะลำบากในการควบคุมไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสำหรับเกม Roblox map Build a Boat for Treasure นะครับทุกคนนะไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ